สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆ มากินมะม่วง มะม่วงน้ำปลาหวานกับแม่พวงนะคะเด้อ แล้วก็น้ำแดง หวานๆสดชื่นสดชื่นนะคะเนาะ เขาเรียกว่าอะไร น้ำพริกน้ำปลาหวาน ใส่ข้าวคั่วนำเด้อพี่น้องนี่ เขาเรียกว่ามะม่วงน้ำปลาหวานนี่เนาะ มะม่วงน้ำปลาหวาน ตบท้ายด้วยน้ำแดง กินของเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดๆแล้วมากินน้ำแดงเย็นๆชื่นใจ น้ำหวานชื่นใจ มะม่วงน้ำปลาหวาน กับน้ำแดง สดชื่นสดชื่น มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกันเด้อ กินของเผ็ดแล้วก็มากินน้ำหวานเย็นๆ สิได้ชื่นใจ อากาศร้อนๆพี่น้อง กินน้ำเย็นๆแล้วมันชื่นใจเด้ มาเด้อจ้าเด้อ กินกับแม่พวง เอามันคือบังแท้เนาะ มันบังไปไหม มันไม่เห็นของเนาะพี่น้องเนาะ ถ้วยมันน้อยบ่ จานมันเล็กค่ะพี่น้องแม่พวงไม่ได้ไปเอาถาด โอ้ยลูก มันเกิดไหม แค่นี้ก็พอนะพี่น้อง ไม่ต้องไปใส่ถาดเนาะ อยากก็หยิบกินหยิบกินมาเด้อพี่น้องเด้อ กินเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเผ็ดแล้วก็มากินหวานๆ มันสิได้ชื่นใจนะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่ได้กินเนาะ ขวมเบิดเนาะ <laughs> กินบ่เบิดก็ใส่ตู้เย็นไว้ สินอนแล้วมากินของเปรี้ยว จื๊บ มองไม่เห็นนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่พวงบรรยายให้ฟัง มะม่วงน้ำปลาหวาน ลูกบ่าวเฮ็ดให้เด้อพี่น้องนี่ สูตรนี้ใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ หอมแดงข้าวคั่ว แซ่บ เหนียวตุ้ยๆ บ่เกิดเนาะ เห็นบ่ชัดบ่พี่น้อง ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวแม่พวงบรรยายให้ฟัง มะม่วงน้ำปลาหวานใช่ไหม สีไม่เรียกถูกไหม มะม่วงน้ำปลาหวานเนาะ แซ่บพี่น้อง สูตรนี้ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วหอมๆพี่น้อง คั่วแล้วใหม่ๆ กินก่อนเพื่อเพิ่นนั่น เป็นยังไงสิบ่ได้กิน เหนียวตุยๆพี่น้องเอ้ย แซ่บค่ะ อร่อยมาก กินสู้พี่สู้น้องแล้วค่ะเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งนะจ๊ะเด้อ สูตรใส่ข้าวคั่วแซ่บๆ น้ำให้บ่อยๆ หอมๆ คุยหอมแดงกัน จะมีอีกสูตรหนึ่งใส่ปลากระดีเป็นตัวนะแซ่บ นี่หอมแดง หอมข้าวคั่ว หอมปลาร้า หอมแดง มันเลยหอมกะปิ เอาอีกอัน กินแล้วหยุดไม่ได้พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง แซ่บ เอาละค่ะ คลิปนี้แม่พวงก็พอแค่นี้เนาะค่ะเนาะ มากินสู่พี่สู่น้อง มะม่วงน้ำปลาหวาน สูตรเด็ด สูตรของแม่พวงเองเด้ สูตรใส่ข้าวคั่ว แซ่บแซ่บนะคะเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะ ที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตาม เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แม่พวงนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่พวงขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ